กลับมาที่อาคารสยามยามาฮ่านะครับสมุทรปราการนะครับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอล อาชีพนะครับไทยแลนด์ลีกประจำปี พุทธศักราช 2556 กันต่อนะครับการแข่งขันในเซตที่ 2 เริ่มแล้วนะครับก็ SEC Transformer สมุทรปราการนะครับกับ SCG ขอนแก่นนะครับในเซตแรก SCG ขอนแก่นชนะไปก่อนนะครับ 25-19 ครับเซต การแข่งขันในเซตที่ 2 เริ่มแล้วครับคะแนนแรกนี่เป็นของทาง SCG ขอนแก่นนำอยู่นะครับ 1-0
ลูกนี้บล็อกดีครับ SCG ขอนแก่นนะครับบล็อกเก็บคะแนนได้นะครับแก้วกัลยา นะครับ 2-0 ครับ SCG ขอนแก่น กิติยากรมือเซตลงไปเสิร์ฟครับ
เอาละครับ ขึ้นมาต้องเน้นมากขึ้นนะครับในเซตนี้เนี่ย เอาละครับคะแนนแรกมาแล้วครับในตอนนี้ SEC สมุทรปราการครับ ไล่ขึ้นมาเป็น 1-2
นะครับ มือเซตนะครับกรพัฒน์เส้งลิ้ม ลงเส้งสิมนะครับลงไปเสิร์ฟนะครับหมายเลข 9 กัปตันทีมของสมุทรปราการ
กรพัฒน์เสิร์ฟมานะครับตรงนี้ขึ้นมาเล่นบอลเร็วเลยครับ ตัดสินใจดีมากครับ จังหวะขึ้นตีของทาง แก้วกัลยากพุทธราครับ
ครับเป็น เยาวชนสาวอายุยังน้อยแต่ก็เป็นตัวหลักของ SCG ขอนแก่นมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ
นี่มาลงเล่นในวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียเนี่ยกระดูกได้เยอะเลยนะครับแก้วกัลยา
ครับ ใช่ครับใช่ครับ เริ่มเซต2มาก็ยังดูสูสีกันอยู่นะครับทางสมุทรปราการก็ไม่ให้แต้มขยับไปไกลนะครับตามมาเป็น2-3ครับ หมายเลข11นิสาชนพาวงลงไปเสิร์ฟครับ
ครับนิสาชนเสิร์ฟมาตรงนี้เอาครับไหลหลังขึ้นมาตีครับพรทิพย์แสนตรง เซตขึ้นมาตีมือซ้ายครับ ศรีนาถอ้าวแต่ว่าตรงนี้ ผู้ตัดสินเป่าไปแล้วนะครับตรงนี้เป็นคะแนนนะครับของทางสมุทรปราการนะครับเป็น3คะแนนเท่ากันนิสาชนเสิร์ฟต่อครับ
ครับ เกมในเซต2นี่ก็ทางสมุทรปราการก็ปรับแผนมาได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ ขึ้นมาตรงนี้ ให้สนธยาตีบอลกลางนี่นะครับตอนนี้
ครับ ก็เป็นกำลังหลักคนหนึ่งของทีม SCG ขอนแก่นนะครับสนธยาแก้วบัณฑิตครับทีมชาติไทย
สนธยาเสิร์ฟมาลูกนี้บอลแรกก็โอเคครับยังพอได้แต่ว่าโอ้โหลูกนี้ศิรินาถขึ้นมาตีเนี่ยบล็อกเราอยู่ครับ
ครับ หมายเลข7ครับพัชรีดีเสมอนะครับขึ้นบล็อกให้ SCG ขอนแก่น นะครับเป็นคะแนนจากหน้าบล็อกตอนนี้ก็ทาง SCG ก็ทำได้ดีครับ
ตอนนี้เนี่ย SCG ถ้าเราดูจากหน้าบล็อกแล้วเนี่ย SCG ได้เปรียบนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าบางทีบล็อก SCG เนี่ยขึ้นไม่ค่อยทัน
ครับ ก็อยู่ที่ทางสมุทรปราการนะครับก็ต้องหาวิธีการปรับแผนนะครับ ตีหนีห่างบล็อกบ้างนะครับ4-5 ครับสมุทรปราการตามมา
เสิร์ฟมารุ่นนี้บอลแรกโอเคครับขึ้นมายกโอ้โหตีดีจริงครับบอลนี้
ลูกนี้พรทิพย์หักแขนตีฝ่าบล็อกเลยนะครับแล้วก็ลงไปเสิร์ฟให้ SCG ขอนแก่นนำ6-4 ครับในเซตที่2
วันนี้ถ้าบล็อกของ SEC สมุทรปราการใช้ไม่ได้ผลแล้วเนี่ยเหนื่อยแน่นอน
ครับ แบบนี้หยอดไปเบาๆครับหมายเลข10นะครับศินีนาถโพเจริญนะครับเยาวชน18 ปีของสมุทรปราการครับคนนี้ ก็เป็นชุดแชมป์อาเซียนเช่นเดียวกับแก้วกัลยากมุลธลาของ SCG ขอนแก่นแหละครับ
ครับ ใจดีมากนะครับตัวนี้ กิติกรผ่านสำแดงครับผู้เล่นตัวเซต ของทาง SCG ขอนแก่น
ครับ
เล่นบอลจังหวะ2เลยครับ คู่ต่อสู้นั้นยังแบบ ไม่ทันที่จะตั้งรับนะครับ
ใช่ครับ
เซตขึ้นมาลงนี้ตีดีมากครับ ดูเหมือนว่าในเซตที่2ใน SEC สมุทรปราการนั้นจะเริ่มที่จะจับทางได้แล้วนะครับ
ครับ
ไม่เหมือนกับในเซตแรกซึ่งอาจจะยังดูตื่นๆอยู่นะครับ
ใช่ครับ บางทีการตีก็ไม่จำเป็นต้องหนักนะครับดูหาจังหวะหาช่องที่จะตีบอลให้ผ่านไปได้นะครับ นี้เสิร์ฟออกครับเป็นคะแนนของ SCG ขอนแก่นที่ให้นำไปก่อนนะครับก่อนที่จะถึง technical time out นะครับขณะนี้SCG ขอนแก่นนำ8-6 ครับ นี่ครับผู้ช่วยโค้ช นะครับ กิตินันท์อ่องนกครับผู้ช่วยโค้ชของสมุทรปราการ นะครับก็เป็นอดีตนักวอลเลย์บอลนะครับของเกษมบัณฑิต นะครับก็ขึ้นมาช่วย ทีม สมุทรปราการในปีนี้นะครับตอนนี้ก็พรทิพย์ แสนตรงนะครับ ยังมีกำลังบังชากันอยู่ครับหมายเลข7ครับพัชรี แก้วพัชรีดีเสมอนะครับของ SCG ขอนแก่น นะครับนี่ นักตบน้องหนูครับอายุ 14 ปีจากโรงเรียนวัดแจงล้อนะครับที่เตรียมจะแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอล นะครับที่จะแข่งขันในวันที่ 27 ถึงวันที่ 3 นี้นะครับที่โรงเรียนสตรีโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมนะครับจังหวัดสระบุรี ครับ ก็ยังคึกคักกันอยู่นะครับกองเชียร์ของสมุทรปราการก็ยังไม่หมดกำลังใจครับยัง ให้กำลังใจ ลูกทีมที่ลงสนามนัดแรกวันนี้ครับ
เอาละครับมาชมมาต่อนะครับ นำอยู่8-6นะครับ SCG ขอนแก่นนะครับในเซตที่2ลูกนี้บะหมี่รับได้ครับเซตขึ้นมาครับกิติยากรให้ สนธยาตีติดนิดนึงขึ้นมายันบล็อกกันนะครับ ต้อง under หยอดมาอีกครั้งลูกนี้อ้าวแม่ ตายน้ำตื้นครับ
ครับ
ลูกนี้
ก็ไปเกี่ยวบอลไม่ได้ครับปลายนิ้วนิดหนึ่งครับ
สุขมานเป็นบุญขึ้นมาตัดสินใจหยอดนะครับ
7-8ครับสมุทรปราการไล่มา
ครับเสิร์ฟมาตรงนี้ใช้เส้นมือเดียวนี้ขึ้นมาทำได้ดีครับ แก้วกัลยา
ดูอีกครั้งครับแก้วละ เคาะบอลไปนะครับตรงจุดที่ว่างช่องนั้นนะครับ ตัวหลังถอยห่างมากไปนิดหนึ่งครับสมุทรปราการ
สังเกต การทำหน้าที่ของกิติยากรปานสำแดงนะครับ
ครับ
เล่นตัวเซตของทาง SCG ขอนแก่นเนี่ย คือจะเซตดีมากครับ
ใช่ครับ
คือบอลแรกมาไม่ค่อยดีแต่ว่ากิติยากรนั้นสามารถแต่งช่วยได้เยอะเลย
ครับ ตรงนี้ที่กำพรก็พุ่งไปเต็มที่นะครับลิเบโร่ของ สมุทรปราการ
กรพัฒน์เสิร์ฟมาครับลูกนี้หยอดมาครับพรทิพย์แสนตรงยังรองได้กรพัฒน์เซตขึ้นมาสีหน้าต้องฟรีบอลนะครับให้ทาง SCG เล่นและเล่นบอลเร็วครับไปใส่ครับพรทิพย์ยังติดอีกทีหนึ่งพรทิพย์แสนตรงตีแต่ว่ายังติดบล็อกครับเซตขึ้นมาหลายหลังให้สนธยาหยอดมาแต่ว่าเบาไปตรงนี้ ไม่ทันครับสีนาฏเจริญ
หน้าบล็อก ทำได้ดีนะครับปิดบอลตีได้แต่ว่ามาเสียตรงบอลหลังเนี่ยครับไม่
ครับ
เป็นบอลง่ายๆบอลเคาะง่ายๆนะครับมาเสียคะแนนขนาดนี้ขนาดตอนนี้ขอนแก่นนำไป10-8ครับ
แก้วกัลยากมุลทรานะครับเสิร์ฟ แก้วกัลยาเสิร์ฟดีมากฤทธิ์และโดครับโดนเลยครับ พัชรีดีเสมอดอนอยู่แล้ว
ไม่มีปัญหาครับ182เนี่ยล้นมาอย่างนี้ก็จ่อๆครับลูกอย่างนี้นะครับ
ดูครับ
รับล้นมาก็ ไม่ต้องบล็อกเลยครับลูกนี้ ไม่ทันครับ
ทิพวรรณนะครับตัวรับอิสระเนี่ยรับมาในล้นมาเยอะเลยครับ
ครับ
โดนพัชรีเนี่ยลงโทษทันที
ใช่ครับ
เนี่ยครับ บอลเสิร์ฟดีมากครับวันนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับแก้วกัลยา
ครับ รู้สึกจะปรับขึ้นมาได้นะครับรู้สึกตอนนี้ สนามจะแคบไปหน่อยแต่ก็ต้องปรับในการเสิร์ฟให้ถอยลงไปสักหน่อยแล้วครับ
เนี่ยครับเสิร์ฟลึกนะครับแต่ว่าเสิร์ฟลึกเนี่ยบางครั้งถ้าเสิร์ฟแรงเกินไปก็มีโอกาสที่บอลนั้นจะล้นออกหลังหมดนะครับ
ใช่ครับ ถอยน้อยไปหน่อยครับลูกนี้ นี่ครับ
ถ้าถอยอีกหน่อยก็ต้องหมายต้องข้ามป้ายโฆษณาไปแล้ว
ครับครับผู้ชมก็มากันนี่ก็เกาะขอบป้ายโฆษณาดูกันเลยครับวันนี้
ครับ บอลแรกโอเคเลยนะครับวันนี้ขึ้นมาตีตรงๆนี่เลยครับ บอลโค้งออกหลังไป
ลูกบล็อกไปเลยครับลูกนี้ ครับดูครับครับ
สนธยาแก้วบัณฑิตเสิร์ฟ นะครับ ขึ้นมาตีมาแต่ว่ายังติดครับกิติยากรอ้าว ต้องยันข้ามไปก่อนครับฟรีบอลข้ามไปก่อน ตีจาก3 เมตรนะครับตีมาแต่ว่ายังติดแต่ว่าลูกนี้แม่
ครับ
ถามไปไพพันธ์เล่นไปยากนิดหนึ่งครับลูกนี้
ครับ ทางสมุทรปราการก็ต้องปรับเกมลุกบ้างนะครับบางครั้งก็ต้องให้ทางแดนหลังขึ้นมาตีบ้างนะครับเพราะว่าหน้าบล็อกของ ทาง SCG ขอนแก่นเนี่ยทำได้ดีมากนะครับ
สนธยารับบอลแรกโอเคครับลูกนี้ต้องเคาะข้ามมาก่อน ดูครับเซตขึ้นมาลูกนี้ตีแต่ว่ายังมามีบล็อกครับที่เข้ามาดันได้ กิติยากรลูกนี้เซตเบาไปนิดหนึ่งเพราะเราต้องแก้ลูกนี้ขึ้นมาตีตีได้ดีครับทีน่าโพเจริญ เอาครับคะแนนไล่ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ 11-13 ยังไม่แน่นะครับในเซตนี้เนี่ย
ครับ นี่ครับ ต้องให้ทางลิเบโรตั้งแล้วก็ นี่ครับตีซ้ายออก ทะแยงออกมาเลยครับลูกนี้เป็น
ตะวันเสิร์ฟ ขึ้นมาตีโค้งเหมือนกันครับแต่ว่าลูกนี้ บะหมี่ครับตีออกหลังไปเองครับท้าวไพพันธ์ชัยศรี 12-13
เอาละครับเกมก็น่าจะสนุกขึ้น นะครับเพราะว่าขณะนี้ไล่มาแล้วครับ 12-13 ครับสมุทรปราการ
บอลแรกโอเคเลยครับรับได้ลูกนี้เจอพรทิพย์ มา วันนี้แก้บอลหัวเสาไม่ได้ครับคือ ดูครับหน้าบล็อกครับหน้าบล็อกขึ้นไม่ทันนะฮะ
ครับขึ้นไป2นะครับยังเขาตีผ่าบล็อกมาได้เลยครับ
ทีน่ารับบอลแรกโอเคครับลูกนี้ขึ้นมาตีติดบล็อกคลูดลงมาครับแต่ว่ายังรองกันได้ทันเซตขึ้นมาต้องทิปเอาข้าม ฉลาดมากครับลูกนี้ คุณเสถียรสะอาดทองผลนะครับบอกว่าลูกนี้เป็นทัสครับแต่ว่าผู้ตัดสินบอกว่าลูกนี้ไม่ทัสครับ เป็นคะแนนของทาง SCG ขอนแก่นไป
ครับลูกนี้จะตีแรงก็คงไม่ได้ครับบล็อกขึ้น2ปิดขนาดนั้นแล้ว
ลงนะครับลูกนี้ ก็เป็น technical timeout ครั้งที่2นะครับใน เซตที่2ครับ
ครับลูกนี้ก็เสิร์ฟมาดีนะครับส่งมาท้ายเส้นสนามนะครับเป็นคะแนนให้หนีไปเป็น 16-12 สำหรับ SCG ขอนแก่น นะครับทางผู้ช่วยโค้ชก็ต้อง ออกมา บอกให้เด็กให้เล่นกันใจเย็นๆหน่อยนะครับโดยเฉพาะบอล รองนี่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็บอลลุกนี่บางครั้งต้องปรับแผนการเล่นเพราะว่าหน้าบล็อกตอนนี้ของ SCG ขอนแก่น ที่ ปกติก็เป็นนักตบที่สูงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ขึ้นมาปิดบล็อกได้ดีนะครับทำคะแนนให้ทีมได้หลายครั้งนะครับ แฟนผู้ชมก็ยังคึกคักกันอยู่นะครับทั้งแฟนๆของทางสมุทรปราการเจ้าถิ่นวันนี้นะครับ มาเชียร์มาให้กำลังใจกันถึงขอบสนาม นะครับก็เป็นสีสันอย่างหนึ่งนะครับของ วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกในปีนี้นะครับที่จะเห็นกองเชียร์จากทุกๆสนาม นะครับมาให้กำลังใจนักตบ ยังมีลุ้นกันอยู่นะครับสำหรับ สมุทรปราการ นะครับบอลหยอดครับ พัชรีดีเสมอครับของ SCG ขอนแก่น
พรทิพย์แสนตรงนะครับเสิร์ฟให้ SC ขอนแก่นบอลฮุกโอ้โห กระพัดต้อง under มาตีเอาทัชครับทีนี้ ไปติดพัชรีดีเสมอนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนทางออกข้างไปครับ
ครับ สิรินาถโพเจริญครับ นักตบมือซ้ายนะครับ173 เซน
ครับ ไหลหลังขึ้นมาให้พัชรีตีเบาไปนิดหนึ่งครับเจอบอลสวนกลับเลยครับ
นี่แหละครับก็ต้องใช้วิธีแก้อย่างนี้นะครับบางทีนะครับเห็นบล็อกขึ้นมาแล้ว นะครับตีป้ายๆไปนะครับ
ถ้าไม่เด็ดขาดแล้วเนี่ยคู่ต่อสู้นั้นเขาสวนกลับมาเนี่ยตัวเองตั้งรับไม่ทันนะครับ
ครับ
ตรงนี้บอลออกครับ คะแนนขยับขึ้นมาเป็น 17-14 นะครับ SCG ขอนแก่นยังนำอยู่ พัชรีดีเสมอเสิร์ฟครับลูกนี้ เสิร์ฟล้นออกหลังไป
สมุทรปราการก็ต้องเน้นในแต่ละคะแนนนะครับลูกนี้จะเป็นฝ่ายตั้งรับก็ต้องดูหน้าบล็อกให้ดีนะครับ
สุบลยาทองล้น เสิร์ฟมาลูกนี้ รับได้เซตขึ้นมาตีบอลแรงครับตรงนี้โอ้โห สวยมากครับ สุขมานเป็นบุญ
ครับ 16-17 ครับคะแนนนี้สำคัญมากครับได้มานะครับทำให้ช่องว่างในการห่างคะแนนนี่ก็กระชั้นเข้ามานะครับ สมุทรปราการก็ต้องเน้นบอลรับ ไว้ให้มากนะครับช่วงนี้
เปลี่ยนเอาเทียมจันชารีมุยลงมานะครับ ลูกนี้โอ้โหเอาเลยครับหน้าบล็อกเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะครับSEC สมุทรปราการครับ 17 เท่ากัน
ครับ เกมจะดูสนุกนะครับตอนนี้เพราะว่าทางสมุทรปราการก็รู้สึกการเล่นจะเหนียวแน่นขึ้นนะครับจับจังหวะบอลได้ถูก
ลูกนี้ตีใส่เลยครับ ผู้เล่นของ SEC สมุทรปราการเนี่ยไปถูกเน็ตนะครับ
ครับเป็นคะแนนของ SCG ขอนแก่นครับ 18-17
แต่ว่า SCG ขอนแก่นเนี่ยนำอยู่ก็จริงนะครับแต่ว่าผ่อนไม่ได้ครับผ่อนแล้วมีสิทธิ์ที่จะโดนไล่ทันนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ตอนนี้ตีใส่กรพัฒน์อ้าวแม่ ผู้เล่นของเนี่ยครับผู้เล่นของทาง SEC สมุทรปราการนะครับไปถูกเน็ตอีกแล้ว
ครับ2คะแนนนะครับเสียก็ว่าคะแนนที่เสียฟาวล์นะครับ
ฟาวเน็ตเนี่ย 2-3 ครั้งแล้วนะครับดูภาพช้าครับ
นั่นก็โอ้
เนี่ยครับคือตัวล้นลงไป
ครับมีบอลแรงตามบอลไปถลายไปฮะ แต่ว่ารูปเกมก็รู้สึกจะปรับดีขึ้นนะครับสำหรับสมุทรปราการ นะครับแต่คะแนนเสียไปก็เป็นความ เป็นการจับจังหวะที่ยังไม่ถูกต้อง นะครับ SCG ขอนแก่นก็ ต้อง บีบนวดไปหน่อยนะครับเพราะว่านำไปก่อนเซตแรกถ้าได้เซตที่2ก็จะได้เปรียบทันทีนะครับ นำไป2เซตเลยถือว่า ลดความกดดันไปเยอะแล้วก็มีแต้มแน่ๆ
ครับ
นะครับ ตอนนี้ทางสมุทรปราการก็ต้องให้ทางผู้ช่วยโค้ชนะครับชัยมงคลโคสิทธิ์สุริยพันธ์นะครับมาช่วย เทรนอีกแรงหนึ่งนะครับเพื่อให้ทีมกลับมาอีกครั้ง
ถาประภัยพันธ์ชัยศรีนะครับเสิร์ฟไม่แรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ลูกนี้เอาข้ามไป ยังไม่ยอมให้บอลตายครับต้องฟรีบอลมาให้เล่นจะเล่นเร็วเปล่าเล่นเร็วแต่ว่าก็ติดอีก ให้สนธยาตีบอลโค้งออกหลังครับตรงนี้ พยายามที่จะไปอธิบายให้ผู้ตัดสินที่หนึ่งเนี่ยเข้าใจบอกว่าลูกนี้ตีบอลแล้วไปทัชนี่ครับ แต่ว่าไม่ได้
ครับหมายเลข8ครับสุกุมารเป็นบุญครับลงไปเสิร์ฟให้สมุทรปราการ
สุขมานเสิร์ฟชีออกมาแต่ว่าแรงเกินไปครับบอลล้นออกหลังไปเยอะเลย
วันนี้รู้สึกว่าทั้งสองทีมเลยจะยังลูกเสิร์ฟจะเสียกันหลายๆครั้งนะครับ
ครับ กรพัฒน์เส้นสิ้น <laughs> ตัวเซตครับตรงนี้
ใจร้อนนะครับกะจะเผด็จศึกตรงนี้แต่ว่าไม่ไหวบอลมันต่ำไปนะฮะลูกอย่างนี้
ไปตัดผมซะเหมือนกับผู้ชายเลยครับกรพัฒน์เนี่ย
ครับ <laughs>
<laughs> ต้องฟรีบอลนะครับแก้วกัลยารับบอลแรกได้แล้วก็มีหลอกครับ แต่ว่าลูกนี้ โอ้โห หน้าบล็อกนี่ไม่หลงนะครับหน้าบล็อกของสมุทรปราการนี่ไม่หลง
ครับแล้วดาวันโพจันทร์ครับคนนี้ก็มาจากชุดเยาวชน 18 ปีของทีมชาติไทยคนหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
ครับมือเซตลงไปเสิร์ฟครับกรพัฒน์เส้งศิลป์
เซตขึ้นมาลูกนี้ ไปใส่บล็อกเลยครับ แก้วกัลยา 22แล้วนะครับ22-19นะครับ ตีเอาทัชเนี่ยครับแก้วกัลยา
ครับ
แก้วกัลยาจะเสิร์ฟแรงหรือเปล่า เสิร์ฟแล้วบอลฮุกเร็วมากครับดูครับ <laughs> ให้ซีนา ตีได้ดีครับวันนี้ซีนาคนเดียวนี่มาช่วยได้เยอะเลยครับ
ตอนนี้เป็นการโชว์ฟอร์มกันระหว่าง2ทีม2นักตบเยาวชนนะครับ ทางฝ่ายสมุทรปราการก็มีศิรินาถขณะที่ SCG ขอนแก่นนี้ก็ได้ แก้วกัลยานะครับ เป็นตัวจากเยาวชน ทีมชาติไทยทั้งคู่นะครับแชมป์อาเซียนอันดับ4เอเชียครับ
ครับ สามชม เสิร์ฟแรง วันนี้คะแนนที่ทาง SCG ขอนแก่นได้มาเนี่ยได้มาจากความผิดพลาดของทาง SEC สมุทรปราการเยอะมากเลยครับ
ครับ
เสิร์ฟเสียมั่งครับตีเสียมั่งครับโอ้โห
ครับนัดนี้ก็เป็นนัดแรกที่ทั้งสองทีมลงโดยเฉพาะสมุทรปราการนี่เป็นทีมแชมป์จากทีมโปรชาเลนจ์มานะครับเพิ่งขึ้นลีกใหญ่นะครับในปีนี้นะครับหลังจากห่างหายไป 3-4 ปี กลับไปครั้งนี้คงทางสตาฟโค้ชของ สมุทรปราการก็ต้องคงกลับไปทำการบ้านนะครับข้อผิดพลาดที่วันนี้ เสียไปนะครับก็เป็นคะแนนให้กับคู่ต่อสู้ในหลายๆครั้งเช่นกันนะครับ นี่ครับบรรดาเยาวชนไทยของทาง สมุทรปราการนะครับก็ให้ความสนใจกับกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ อยู่ถ้าพูดถึงสมุทรปราการก็ต้องย้อนไปถึง 20 กว่าปีนะครับเคยเป็น ราชินีลูกยางในยุคหนึ่งนะครับสมัยเมื่อ 20 กว่าปีก่อนนะครับ ชื่อของทีมสมุทรปราการนี่วงการวอลเลย์บอลรู้จักกันดีครับ ตอนนี้ก็ได้กลับมาอีกครั้งนะครับ
คัตรีปิ่นสุวรรณนะครับเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟมาติดครับบล็อกยังเยี่ยมมาก ครับขอมั่งครับลูกนี้โอ้โห ตีดีมากครับ
ทีมชาตินะครับถาประไพพันธ์นะครับอดีตทีมชาติไทยนะครับชุดใหญ่คนนี้นะครับ น้องบะหมี่ครับ
สุขมาเนี่ยไม่รู้จะรับยังไงดี บอลแรกไม่ดีนะครับลูกนี้ต้องฟรีบอลครับ จริงๆแล้วลูกนี้ตียากนะครับ
ครับ
ไปเล่นยากไปหน่อยครับจริงแล้วฟรีบอลดีกว่าครับรัตดาวัน
ก็เป็นคะแนนของ SCG ขอนแก่นแล้วก็ทำให้ชนะไปอีก ในเซตที่2ครับด้วยคะแนน 25-20 ครับ ตอนนี้ SCG ขอนแก่นนำไปแล้ว 2-0 เซตครับ
ครับก็ต้องการเพียงแค่เซตเดียวครับ SC ขอนแก่นก็จะชนะไปในแมตช์นี้ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมกันแข่งขันกันต่อครับ
ครับ